Shock 100% เป็นรถเก่าขนาดนี้ยังขายดีกว่ารถจีนที่คนเอาใจช่วยลุ้น วันนี้เป็นวันที่ค่ายรถจีน 2 ค่ายเริ่มผงาดในไทยเต็มที่ และหลายคนคาดหวังให้รถจีน 2 ค่ายในไทยมียอดขายปังๆ เพื่อจะได้คานกับเจ้าตลาดเมืองไทย ซึ่งเป็นการแข่งขันเสรีที่ดีมาก แต่ทว่ายอดขายใน 2 เดือนแรกของปีนี้ดูเหมือนว่า ศักยภาพในการทำตลาดของรถจีน ยังตามหลังค่ายรถญี่ปุ่นอยู่ดี ล่าสุดยอดขายรถยนต์ Mazda ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2022 มียอดขายรวม 3,336 คัน แบ่งออกเป็นรถยนต์นั่ง 2,042 คัน รถอเนกประสงค์ SUV 1,220 คัน และรถกระบะขายได้ 74 คัน ไฮไลท์สำคัญคือยอดขาย Mazda หลายรุ่น ชนะรถจีนรุ่นใหม่หน้าตาเฉย อย่าลืมว่า Mazda ก็มีปัญหาเรื่องขาดแคลนชิปเหมือนกับค่ายญี่ปุ่นอื่นๆ แต่รถจีนจะไม่มีปัญหาเท่า Mazda 2 ทำยอดขาย 1,973 คัน ยังเอาชนะ MG5 ที่มีกระแสตอบรับดีมาก แต่ยอดขาย MG5 เดือนกุมภาพันธ์จะขายได้ที่ 1,793 คัน Mazda CX-3 ทำยอดขาย 442 คัน แม้ทำยอดขายแพ้ mg zs ที่ขายได้ 829 คัน แต่ก็ยังเอาชนะ haval jolion ที่ขายได้ 316 คัน ผู้มาใหม่ที่มีขนาดตัวถังใหญ่กว่า CX-3 เยอะแบบไม่น่าเชื่อ เคสนี้น่าจะเป็นกรณีน่าติดตามไม่น้อยเลย สำหรับยอดขาย Mazda รุ่นอื่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2022 มีทั้งรุ่นที่ขายดีมากและขายไม่ดีเท่าไหร่ เช่น Mazda cx-30 554 คัน Mazda CX-8 117 คัน Mazda CX-5 107 คัน Mazda BT-50 74 คัน และ Mazda 3 69 คัน ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับยอดขายนี้ครับ